สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นเปอเรสเกียนะคะ ที่เป็นส่วนยอดที่เราชำไว้เพื่อที่จะเอามากราฟเมล็ดนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ ปลูกเขาไว้ชำเขาไว้ได้ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วนะคะ เราชำวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้วันที่ 21 เดือนพฤศจิกายนก็ได้ประมาณ 22 วันนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าเขา เติบโตถึงไหนกันแล้วนะคะ ตอนนี้เขามีรากหมดแล้วนะคะ แล้วก็ยอดของเขาเริ่มที่จะสูงขึ้นแล้วนะคะสำหรับต้นที่ยอดถูกทำลายนะคะ เขาก็เริ่มที่จะแตกยอดใหม่นะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของยอดใหม่ของเขานะคะ ที่แตกออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมุมเกษตรจะ มาดึงให้เพื่อนๆดูส่วนของรากของเขานะคะ ดึงต้นนี้เลยเนาะ รากของเขาแน่นมากนะคะ ขาดไปแล้วนะ ทำรากของเขาขาดไปนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของรากของเขานะคะ ที่จริงเขายาวมากนะคะ ขาดไปแล้ว ความจริงแล้วเปอเรสเกียเนี่ย เราชำแค่ 3-4 วันรากของเขาก็มาแล้วนะ แต่พอดีมุมเกษตรเนี่ย ไม่มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มาทำเอาตอนนี้ก็คือรากของเขาก็เดินลึกเดินทั่วแล้วนะคะ เขาก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ เวลาเราดึงเนี่ยเขาก็จะขาดนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเราสามารถชำเขากลับไปที่เดิมได้นะคะ เราสามารถกราฟได้แล้วนะ ความจริงจะกราฟสดก็ได้นะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยจะชำไว้ก่อน เพราะว่าไม่มีเวลากราฟนะคะ ชำไว้แล้วก็ต้องการที่จะกราฟตอนไหนก็คือเราจับมากราฟได้เลยเนาะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบ จะทำการกราฟสดเลย กราฟเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาปักมาชำก็ได้เนาะ เดี๋ยวยังไงถ้ามุมเกษตรมีโอกาสที่จะ ทำคือมีโอกาสที่จะมากราฟไม้นะคะ แบบกราฟสดเนี่ยมุมเกษตรค่อยทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ แล้วก็วันไหนที่มุมเกษตรมีเวลามากราฟนะคะ กราฟพวกที่มุมเกษตรชำไว้นะคะ มุมเกษตรก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะ มาดู ต้นที่เราชำไว้นะคะ ว่าเขามีรากประมาณไหนแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ ทีนี้เราจะมาดูนี้นะคะ พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตที่ มุมเกษตรชำเขาไว้แยกต่างหากแบบนี้นะคะ เรามาดูรากของเขานะคะ ข้างล่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ รากของเขาโผล่มาข้างล่างนี้แล้วนะคะ เดินดีสวยเชียวนะคะ อวบอ้วนนะคะ สำหรับรากของเปอเรสเกียนะคะ อันนี้เป็นความสูงของกระถางนะคะ สูงประมาณ 3 นิ้วนะคะ 3 นิ้วนั่นแหละ ไม่เกิน 3 นิ้วครึ่งนะคะ 3 นิ้ว 4 นิ้วนะคะ น่าจะ 3 นิ้ว น่าจะ 3 นิ้วเนาะ รากของเขานะคะชอนชัย มาที่ก้นกระถางแล้วนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ วางเอาไว้นะคะ นี่รากนี้เขาขาดไปนะคะ ก็เอาเป็นว่าเปเรสเกียเนี่ยเป็น ไม้ที่รากมาง่ายนะคะรากมาง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับการกราฟเมล็ดหรือว่ากราฟช่วยชีวิตไม้ที่มีขนาดที่เล็กนะคะหรือว่าหน่อที่มีขนาดที่เล็กมากๆนะคะเราก็จะใช้เป็น ตอเปเรสเกียในการกราฟนะคะแล้วก็สำหรับเปเรสเกียที่มุมเกษตรกราฟไว้เนี่ยมุมเกษตรก็เคยเอาให้เพื่อนๆดูหลายรอบแล้วนะวันนี้มุมเกษตรก็จะไม่เอาให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้า มุมเกษตรมากราฟเนี่ยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูซิ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดูนะ เห็นที่ก้นกระบะ นี้ไหมคะ รากของเขามาเต็มเลยนะคะขาวๆนี้ก็คือในส่วนของรากของเขานะคะสำหรับ เปเรสเกียนะคะที่เราตัดชำไว้ใน ถาดไดโซนะคะหรือว่าถาดเพาะเมล็ดนะคะรากของเขาก็มาลึกมา เขาเรียกว่าทะลุนะคะทะลุดินลงไปแล้วนะคะ ก็ สามารถเอามากราฟได้แล้วนะคะแล้วก็ถ้าวันนั้นเนี่ยมุมเกษตรกราฟสดนะคะตอนนี้ก็คือหัวไม้เขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตแล้วนะแต่ว่ามุมเกษตรไม่ได้กราฟนะคะก็เอามาชำก่อนเขาก็จะโตประมาณนี้แล้วนะคะยังไงถ้าเพื่อนๆนะคะอยากจะ ทำการชำนะคะเปเรสเกียนะคะสามารถตัดชำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะหรือว่าวิธีนี้เนี่ยเราจะใช้ในการขยายพันธุ์ขยายจำนวนเปเรสเกียก็ทำวิธีเดียวกันนะคะก็คือเราก็แค่ตัดเขามาชำนะคะเขาก็เกิดแล้วนะสำหรับเปเรสเกียแล้วก็สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านหลายๆคนที่แบบ ถามเข้ามานะคะว่าเปเรสเกียเนี่ยทำยังไงให้อวบอ้วนนะคะที่สวนของมุมเกษตรก็คือจะใช้เป็นขี้วัวนะคะแล้วก็ถ้าอยากให้เขายาวเขาอวบอ้วนก็จะใช้เป็นปุ๋ยสูตร 16-16 สลับกับปุ๋ยยูเรียนะคะก็จะช่วยได้นะคะหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอก็ได้นะคะก็สามารถใช้ช่วยได้ดีเลยทีเดียวนะคะปุ๋ยเคมีเนี่ยจะทำให้เขาอวบอ้วนไวนะคะแต่ถ้าจะ ให้ดีเนี่ยให้ใช้สลับกับ มูลสัตว์มูลไส้มูลปุ๋ยคอกนะคะใช้กับปุ๋ยคอกนะคะเพราะว่าปุ๋ยคอกเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของดินนะคะจะช่วยในเรื่องของดินให้เขาแบบ ยังไงร่วนซุยอะนะแล้วก็จะเป็นผลดีในระยะยาวมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เร่งรีบก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกนะคะแต่ถ้าเร่งรีบอยากให้ยอดเขาสวยนะคะเดิน โตไวนะคะก็ใช้สลับกับปุ๋ยเคมีก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่ควรใช้ปุ๋ยเคมีล้วนนะคะถ้าใช้ปุ๋ยเคมีล้วนเนี่ยโดย โดยส่วนตัวของมุมเกษตรแล้วเท่าที่สังเกตนะคะ ดินของเขาจะแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทดลองไปทำดูเนาะหรือว่าใครที่มีข้อมูลดีๆ มีวิธีการปลูกวิธีการดูแลเปอเรสเกียดีๆนะคะ มีประสบการณ์ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ มุมเกษตรเองก็ลองผิดลองถูกนะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่ดีๆ ดีกว่าที่มุมเกษตรทำที่สวนแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูสามารถแนะนำมุมเกษตรได้นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับการอัปเดตนะคะ ยอดเปเรสเกียที่มุมเกษตรชำไว้นะคะ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ